สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ save save cost นะครับนะครับ ประหยัด ประหยัดเกี่ยวกับด้านนี้ครับ พลังงานเนี่ยนะครับ ต้นทุนเราจะได้ไม่สูงแล้วเราจะได้มีกำไรเข้ามาเยอะๆนะครับ โดยการวิธีการใช้หินนะครับ โดยการที่เราใช้ก้อนหินแทนนะครับ มันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สาม หก เก้า เก้า หก ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นหินให้ดูนะครับ ใช้หินกั้นนะครับ ก้อนหิน ก้อนหินอยู่ไหน แล้วแต่นะครับ จะใช้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ ถ้าก้อนใหญ่มันก็จะได้เรื่องกิน มันจะได้เรื่องไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ก้อนเล็กก็เอาไว้สำหรับแต่งสำหรับมุมที่คิดว่ามันจะใช้ลอดออกมาได้นะครับ ผมจะใช้แบบนี้นะครับ คือถามว่าระยะยาวมันคุ้มไหม มันคุ้มนะครับ ถ้าเราสร้างหลายกรง แล้วเราสามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ มันระยะยาวถือว่าคุ้มเลยนะครับ แล้วมันก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ไดโนเสาร์ไม่สามารถพังก้อนหินได้ เนี่ยข้อดีของมันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นในช่วงแรกนะครับ และพอมีตังค์สักหน่อย ก็อาจจะใช้วิธีเอาก้อนหินเนี่ยครับ กั้นเป็นกรง มีคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ นะครับ จะใช้มากั้นขอบกรงแบบนี้นะครับ อีกทีนึงนะครับ ใช้ดีๆก็ช่วยได้เยอะเลย นี่ผมขอใช้ก้อนใหญ่นะครับ แล้วแต่เราจะจัดนะครับว่ายังไงจะจัดยังไงให้สวย อันนี้ก็คือ ให้ผู้เล่นไป จัดการกันนะครับ ว่าคุณจะมีดีไซน์ยังไง ออกมาแบบไหน นี่ผมขอทำให้ดูเป็นแบบคร่าวๆนะครับ ตัวอย่าง คิดว่าช่องไหนจะมีก็ เอาอันเล็กมาอุดไว้หน่อย นี้ไม่น่าจะออกได้นะ ถ้าออกได้ก็ค่อยไปหาอุดรูเอา แล้วแต่จัดจัดวางจัดการ ก้อนหินช่วยได้เยอะเลยนะครับ และถ้าเป็นกรณีที่เราทำนะครับ ทำต่อไปต่อไปตรงนี้นะครับ มันก็จะยิ่งลดเข้าไป เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกแถวหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำไปหลายๆกรงหลายๆกรงเข้า มันก็จะลดได้เยอะเลย ก็คือถ้ากับว่าเราก็จะมาใช้พลังงานเกี่ยวกับนะครับ พวก สิ่งปลูกสร้างพวกนี้แทนนะครับ หรือเท่ากับว่ากรงที่จำเป็นแบบนี้ครับ ก็ต้องยอม ยอมเสียไป แล้วมันจะทำให้เนี่ยครับ รายได้เรามีเพิ่มขึ้น เนี่ยแบบเนี้ย ที่ผมทำให้แบบเนี้ยเรา ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ได้กั้นกรง ก็แค่เป็นการใช้ก้อนหินแบ่งโซน จะเห็นได้ว่านะครับ นี่ครับ power ตรงนี้ครับ ตัวเลขก็จะลดลงนะครับ เหลือ สาม ห้า หก ห้า สาม สอง ครับ จากทีแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ